นี่ นี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ kwang ก็อยู่ Jack Roper Reserve Park in Broadmeadows นะจ๊ะ มื้อนี้ก็อากาศดีแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็แดดออก แล้วก็สถานการณ์โควิดก็เริ่มดีขึ้น แต่แต่เขาก็ยังคุมสถานการณ์อยู่แต่ตอนนี้ก็เลยแบบก็ออกมาได้แหน่จักหน่อยแต่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศของ park หม่องนี้นะจ๊ะ ตรงนี้ก็ เป็นสนามเด็กเล่นจ้ะ นี่ อันนี้เพิ่นขาย มันฝรั่ง
เฮ้ย เนี่ย
มันเป็นตัวตลกนี่แหละ <laughs> กลับเป็นเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ Are you ready? เพื่อนทักทายหนองน้ำ โอ๊ย บอก ไง
Excuse me, can my brother please have a turn on it?
Yes. โอ้ย มาจากกินข้าวนำกันจ้ะ เอาเอา ตอนนี้ kwang ก็สิสิไปซื้อไอศครีมนะจ๊ะ <laughs> มีคนจะเลี้ยงใช่ไหม
กินไรมันบ่เลี้ยงเด้อกินบ่ไหว เฮ้ยเขาไม่อยาก
มานี่ <laughs> ใช่ <laughs> นี่ ทางบนก็เป็นหม่องจอดรถ คนก็เริ่มออกมาหลายแล้ว บางคนก็ เฮ็ดบาร์บีคิวกิน นั่งกิน ปิกนิกเป็นครอบครัวจ้ะ มาจ้ะ อยู่นี่มันดีแต่ว่าแบบว่า เขาเจ้ามีเตาให้นำ เตาแบบปิ้งย่าง บางคนก็มาแล่นออกกำลังกายปั่นจักรยานจ้ะ นั่งเล่นนั่งกินชิลๆ บรรยากาศ ริมน้ำ ตอนนี้ก็มาถามจอบเบิ่งนกจ้ะ เดี๋ยวตอนแลงๆมันก็สิมารวมร่วมกันอยู่ตรงนี้ นะ มีทั้งนกมีทั้งกา มีทั้งเป็ด หลายหลายจักมันหยังยามมันหยัง นี่ ขาวๆน่ะนกเด้อจ้ะ <laughs> นี่ ดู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 โอ้บินวนไปวนมาอยู่
โอ้ยฝาดฝาดเลย
มีคนเอาขนมปังมา มาไว้ให้ นกกินจ้ะ มีนกปากยาวด้วย kwang kwang ก็บ่รู้ว่า นกมันเป็นพันธุ์อิหยังแหน่จ้ะ <laughs> ก็เบิ่งตามลักษณะมัน <laughs> ไอ้นี่นกนกปากยาว อันนี้นกพิราบสีขาวกับสีเทาจ้ะ อืม อันนี้บ่รู้บ่รู้จักนกอิหยังอันนี้ก็ดี กูกินนำแหมเว้ย <laughs> กูมาตัวเดียว ให้กูเข้ากลุ่มนำแหน่หั้นนะ ให้กูเข้ากลุ่มนำแหน่สู เห็นว่ากูบ่คือหมู่ก็ดี หงอนกูสูงกว่าสูเดะนี่ น่ะ อีโตบ่ สีบ่คือหมู่บ่นกพิราบสีบ่คือหมู่ น่ะจ้ะ เห็นบ่เห็นบ่ รู้ว่าเป็นเป็ดหรือเป็นนกเด้อจ้ะ ตัวใหญ่อีหลี หรือห่านบ่ฮึ นี่ ห่านหรือเปล่าจ้ะพี่น้อง นี่มาเพิ่นมาเป็นคู่เด้อ เจ้าเห็นหยังบ่จ้ะ เป็ด กำลังลอยมาแล้วจ้ะห้าตัว เป็ดตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เอ๊มาแล้วมาแล้วฉันรอเธออยู่ ฉันรอเธออยู่นะจ๊ะ นี่ ปกติมันมีประมาณแปดเก้าโตจ้ะ แต่แต่มันมาแค่ จักตัวนี่ห้าโต เพิ่นมากินขนมปังจ้ะ เด้จ้ะ โอ้ เออปักเงากูขอกินน้ำแน่สั จักสิพากันลอยไปไสแล้วกินอิ่มแล้วไปแล้วหั่นนะ ไปแล้ว นี่ ห้าหงส์ นี่หงส์ตัวหนึ่งกำลังมาจ้ะ ตัวแรกกวางว่าพี่จะตัวแรกบอกว่าอันเป็นหงส์เอ้ยแต่เป็นห่านแต่แม่นว่ามันเป็นหงส์กวางบ่จัก กุ๊ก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  อ้าวบ่แม่นว่ะเขาตะเอิ้นว่าจังใด ฝรั่งก็เอิ้นว่าจังใดกุ๊ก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  กุ๊ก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  <laughs>
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me.